วันนี้เรามา ฟังธรรมเป็นบุญแล้วนะโยมก็ตั้งใจนึกถึงบิดามารดาผู้มีพระคุณนะที่ให้ชีวิตมาเรียนรู้นะ แล้วก็นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ว่าเรามีธรรมะมีดวงตาเห็นธรรมแล้ว หลวงพ่อมีคติคำว่ายากไม่มีโยมคำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มี มีแต่คำว่าเป็นไปได้ต้องทำยังไง แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วถ้ามันทำได้แล้ว ผลมันจะเกิดขึ้นยังไงอันนี้คือข้อสำคัญโยม สุขทุกข์ไม่ใช่เราทำเองนะโยมนะ แล้วสุขทุกข์มาจากไหนสุขทุกข์มาจากการปรุงแต่งทางจิตโยม ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่ง สุขทุกข์ภายในถึงได้เกิดขึ้นไม่ใช่เขาทำไม่ใช่เราทำที่ไหนมีเมตตาที่นั่นมันก็เป็นสุขแต่มันก็ไม่ใช่คนโยมมันก็คือกรรมกับผลของกรรม
สาธุ